Hobby Paradise เนี่ยมีอยู่ 6 ชั้นนะครับ เหมือนกันมี figure เยอะนะครับ เอาเป็นว่ามาเดินดู figure เนี่ยถ้าตามหา figure อาจจะเจอก็ได้นะครับ เป็นร้านหนึ่งที่ผมแนะนำผมมาเดินบ่อยๆ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนกันดูนะครับ นี่ครับบันไดอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมีของเล่น figure เยอะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะร้านที่2นะ ถ้าแบบเดินราดิโอเสร็จแล้วยังมีเวลานะครับ ก็ให้เดินร้านนี้ นี่ตุ๊กตานะครับโปเกมอนนะครับ นะครับอนิเมะของที่ระลึกนะจากการ์ตูนนะครับ My Hero Academia นะฮะ พวงกุญแจ นะครับคนที่ชอบการ์ตูนนะครับ ชอบ figure ชอบดอยอะไรก็น่าจะ นี่ครับ character ชั้น4 character figure อ๋อมีป้ายเขียน ชั้น4 character figure นะครับ ชั้นนี้มีดอยมี figure เยอะนะผมเคยมาซื้อดอยที่นี่ไปหลายตัวเหมือนกันของเซลดานะครับ แล้วก็ยังขึ้นต่อไป มีแค่6ชั้นเองครับสบาย ไม่เยอะ ชั้นหนึ่งก็เตี้ยๆครับ ชั้นนี้ชั้น5เขาบอกว่า robot action figure นะครับหุ่นยนต์นะฮะพวก กันดั้มอะไรแบบเนี้ยอีวานเกเลียนนะฮะ หุ่นประกอบ ชั้น6นะครับเป็น trading card ซื้อของมือสองด้วยรับซื้อนะฮะ ซึ่งน่าจะหมดละนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่ trading card นะครับรับซื้อของมือสองด้วย เดินลงกันครับ Hobby Paradise ก็แนะนำนะครับมาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวผมจะมาซื้อดอยที่นี่แน่นอนเลยนะ ครับเขาเขียน Walks in a corporate ก็น่าจะชื่อ Walks นะครับ ถ้าดูในแมปมันจะเขียนว่า Walks Hobby Paradise นะครับ เนี่ยชั้นเนี้ยน่าช็อปมากนะฮะ น่าช็อป น่าจะเสียตังค์ชั้นนี้ ชั้น4นะครับ Character Figure ชั้น4ชั้น3คืออะไร เมื่อกี้เราไม่เห็นป้ายเนี่ยการ์ตูนอยู่ชั้นนี้นะครับ พวกตุ๊กตาเข็มกลัดอะไรเงี้ยครับ โปสการ์ดแฟ้ม อ๋อป้ายมันทับ ชั้น4เขียนว่า figure มือสอง โอมาเกะ candy toy trading figure prize figure พวก อ๋อ ของมือสองเหรอ ของจากการ์ตูนด้วยนะคะนี่มือสอง ส่วนชั้น2ตุ๊กตา ชั้นนี้ก็น่ารักดีนะครับ ชั้น2ไม่เขียนป้าย ชั้น2บอกว่า From Anime Goods to Japanese Sweet สินค้าจากการ์ตูนแล้วก็ ขนม ใช่เหรอ ที่นี่เป็นที่ซื้อของฝากจากอากิฮาบาระที่ดีที่สุด <laughs> เขาบอกไว้แบบนี้เลยนะครับ Volks Radio เอ้ยไม่ใช่ Volks Hobby Paradise นะครับ ก็จะอยู่ ทางเข้าElectric Town นะครับ หัวมุมเลยสีแดงๆอย่างนี้นะครับ